บทเรียนออนไลน์ Roadmap การจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ Data Governance Roadmap ของสถาบันพัฒนาบุคลากรภาครัฐ ด้าน Digital หรือ TDGA ในครั้งนี้เราจะพาไปเรียนรู้ แนวทางการขับเคลื่อนธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ การขับเคลื่อนการจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ภายในหน่วยงาน Roadmap การจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ทั้ง 5 กระบวนการ การแต่งตั้งผู้มีส่วนเกี่ยวข้อง การจัดทำนโยบายธรรมาภิบาลข้อมูล การจัดทำแนวปฏิบัติการบริหารจัดการข้อมูล การนำร่องภายในหน่วยงาน การติดตามผลและการปรับปรุง รวมถึงแนะนำเครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับการจัดทำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ โดยผู้เชี่ยวชาญ ผมธนกฤษ เรืองชวี สุภัทรา เรืองวานิช และสุภมาศ พงษ์ภาคิน เพื่อช่วยสนับสนุนหน่วยงานภาครัฐ ให้สามารถนำธรรมาภิบาลข้อมูลภาครัฐ ไปปฏิบัติจริงได้ และให้การทำงานสัมฤทธิ์ผลได้อย่างรวดเร็ว แล้วพบกันที่ tdga.dga.or.th